บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย
จำได้
ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อาทิยังจาวตสังขารา โหตาราวายธรรมิโน โหปาจิตวานิโรธันติ เตสังโวปาสโมสุโข สาเบสตามรันติจา มานิสุตามนิสโล สาเทวาหังมนิสามินาทิเมตาสังสโย เห็นแต่รูปไทยกันนี่เออเพราะว่าถ้าว่าบรรพบุรุษนี่ก็เดินแล้ว เฮาก็เฮ็ดเพิ่นนึกถึงบุญคุณเพิ่น เออ มันเป็นประเพณีก็ดีคือกันหลายอยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน นึกถึงบุญถึงคุณพ่อแม่ บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย แต่บ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้มานั่งจ้อข้อจังซี่ล่ะบ่ได้มานั่งจังซี่แหละมันก็สืบกันมาเรื่อยๆมันจะจัก บางคนเพิ่นก็อาจสิเกิดแล้วก็มีเฮาก็บ่รู้เพราะว่าเฮาบ่เห็น เออ เพิ่นอาจจะเกิดแล้วก็มีเป็นลูกเป็นหลานเฮาก็มีอยู่ในบ้านเฮานี่ เออจะเราจำชาติได้บ่ บางคนตายไปไปกรรมดีนั่นก็ได้เกิดไว้บ่มีกรรมชั่ว มีของชั่วก็มีลูกก็อยู่รับกรรมรับ กรรมที่เจ้าของก่อไว้เฮ็ดไว้ต้น หมดกรรมมันเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นมาเด้ อืม หรือว่าได้เกิดไม่ได้เกิดแท้ได้เกิดเป็นหยังก็แล้วแต่กรรมของไปของมัน อ้าวตั้งใจอย่างน้ำเด้อสิได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้อืม ปู่ย่าตายายบ้านเฮา ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จ ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง